มีอาการปวดที่บริเวณหัวไหล่เนาะแต่ยกไหล่สุดนะครับแต่รู้สึกว่ามันขัดที่บริเวณไหล่แล้วก็อาจจะมีเสียงดังเวลาที่ยกแขนนิ่งๆนะครับถ้าตัวสั่นอย่างนี้แสดงว่าแรงเราไม่ถึงไปก็ลดยางลงนะครับอย่าให้ยางหนาไปแล้วก็ ครับมีคนถามมาว่ามีอาการปวดที่บริเวณหัวไหล่เนาะแต่ยกไหล่สุดนะครับแต่รู้สึกว่ามันขัดที่บริเวณไหล่แล้วก็อาจจะมีเสียงดังเวลาที่ยกแขน เนาะหรือว่ามีอาการปวดบริเวณไหล่ตอนกลางคืนนะครับปัญหาหนึ่งมามาจากการที่กล้ามเนื้อบริเวณรอบหัวไหล่เกิดการบาดเจ็บหรือมีการฉีกขาด ดังนั้นการออกกำลังกายเพื่อกระชับให้กล้ามเนื้อหัวไหล่แข็งแรงเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญครับวันนี้มาสอนวิธีการออกกำลังกายหัวไหล่กันนะว่าทำยังไงนะครับวิธีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหัวไหล่เราเคยสอนวิธีการออกกำลังกายเพื่อลดปวดไหล่ในคนที่ไม่ได้เป็นไหล่ติดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายโดยใช้ยางยืดเพื่อลดอาการปวดที่บริเวณหัวไหล่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรลดเสียงดังที่บริเวณข้อไหล่ได้ด้วยนะอ่ะอันแรกนะครับให้เอายางยืดแบบนี้นะครับยางยืดก็จะเป็นเส้นลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วตัวแรกเลยนะ ให้เหยียบลงไปในลักษณะนี้ครับเหยียบไปที่พื้น จับไว้ดีๆอ่ะโอเคนี้ดูนะอันแรกเลยยกแขนขึ้นตรงๆขึ้นธรรมดานะครับเวลาลงเกร็งแขนนิดนึงแล้วปล่อยลงช้าๆอ่า หนึ่งครั้ง นะครับหนึ่งครั้งทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซต ปล่อยลงช้าๆอันนี้ด้านหน้าก่อนเนาะโอเคไหมครับ ฮึบขึ้นธรรมดาลงช้าๆสามถ้าใครปวดเราก็จับให้ห่างขึ้น แต่ถ้าใครไม่ปวดรู้สึกมันเบาไปหมุนให้เยอะขึ้นจะหนาขึ้น โอเคไหมอันนี้อันที่หนึ่งเนาะด้านหน้านะครับอันที่หนึ่ง แขนตรงนะครับศอกตรงนะครับ ขึ้น ไม่งอศอกนี้นะ แขนตรงๆเลยนะ โอเคนะต่อไปอันที่สองนี้ต้องทำบ่อยๆเลยนะครับตัวที่สองเนาะ วางด้านข้างนะ จับในลักษณะนี้ครับขาเหยียบ อ่ะขออนุญาตปึ๊บเหยียบอย่างนี้นะแขนอยู่ด้านข้างมือหงายมืออย่างนี้นิดนึงจับมือประมาณนี้นะครับดึงขึ้นตรงๆตัวตรงถึงไหล่เกร็งที่ไหล่ แล้วปล่อยลงช้าๆสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเนาะสามเซตนะสามถึงห้าเซตแล้วแต่ไหว สองถ้าใครเจ็บก็ผ่อนยางลงเอาเท่าที่ได้นะครับ สองโอเคไหมพอได้นะ สาม ถ้ามันหนักไปก็ลดยางลงนะครับอย่าให้ยางหนาไปแล้วก็อย่าทำเยอะเนาะทำแค่เซตสองเซตก็พอเนี่ยผมทำเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าตึงแล้วนะ โอเคไหมครับพอได้ไหม อ่า สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตทำเซตสองเซตหรือสามเซตแล้วแต่ความสามารถเราเนาะถ้าทำแล้วรู้สึกว่า ไม่เจ็บทำแล้วรู้สึกสบายๆไม่มีอะไรแล้วอีกวันหนึ่งไม่มีอาการก็สามารถทำเพิ่มได้นะครับต่อนะด้านหลังนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยแบบนี้ หนึ่ง ขึ้นธรรมดาลงช้าๆสองเกร็งไหล่เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นธรรมดาลงช้าๆสาม โอเคไหม ฮึบ สี่ ห้า ประมาณนี้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเนาะ ได้นะครับได้นะครับต่อนะครับต่อนะครับ เหมือนเดิมครับจับแขนแบบนี้นะครับ อ่ายางไม่ต้องไม่ต้องแบบ อ่าใกล้มากเนาะยิ่งใกล้ยิ่งยิ่งยากนะครับถ้าไกลหน่อยจะง่ายขึ้นอ่ะจับอย่างนี้นะครับออกแรงแค่ข้างเดียวผมเป็นข้างขวาเนาะจะทำข้างขวา หมุน ศอกติดกันนะไม่ห่างไม่กลางศอกนี้นะครับอยู่อย่างนี้นะครับกลับมาหนึ่ง สองโอเคไหมครับ นิ่งๆนะครับถ้าตัวสั่นอย่างนี้แสดงว่าแรงเราไม่ถึงแต่ถ้าตัวไม่สั่นเราทำได้นิ่งแสดงว่าเราใช้กล้ามเนื้อถูกมัดแล้วนะโอเคนะ สี่ ห้าเท่านี้ก่อน โอเคไหมพอได้ไหมครับนี่เป็นการบริหารเบื้องต้นโดยใช้ยางยืดเนาะเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ advance เนี่ยผมจะมาสอนให้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการบริหารการออกกำลังกายการดูแลตัวเองโดยใช้กายภาพบำบัดเนี่ยถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยสามารถทิ้งคำถามได้ที่ Facebook Fanpage หรือว่า Inbox ของ ไลน์ แอดของเรานะครับแล้วเดี๋ยวคำถามที่น่าสนใจเราจะทำเป็นคลิปตอบคำถามกับบัณฑิตครับแล้วพบกันคำถามหน้าสวัสดีครับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ ไลน์ โอ เอ ของคลินิกนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอทบัณฑิตคลินิกนะครับ at B U N D I T C L I N I C at B U N D I T C L I N I C ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ